วิธีที่ดีที่สุดคือวิธีที่ง่ายที่สุดณัชชานะคะ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับบริษัท World Star ประเทศไทยจำกัด ดำเนินธุรกิจมาตอนนี้ต้องบอกว่าครบ สอง ปีแล้วนะคะ ตอนนี้ถือว่าบริษัทของเราเติบโตอย่างงดงามมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้การเปิดโอกาสทางธุรกิจกับ World Star จึงเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ขอแค่ทำความเข้าใจในวิสัยทัศน์ทำความเข้าใจในบริษัท สินค้า แผนรายได้ และระบบ แล้วก็ลงมือทำเพียงเท่านี้ง่ายมากๆ Office World Star สำนักงานใหญ่อยู่ที่ลำลูกกาคลองเจ็ด เลขที่ สามสิบเก้าทับสองเก้าสามถึงสองเก้าสี่ หมู่ที่ สี่ ตำบลบึงคำร้อย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี พิกัดใกล้เคียงก็คือตลาดชัชวาลนะคะ และอีกสาขาคือ World Star จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เลขที่ สองแปดแปดทับสองศูนย์หนึ่งถึงสองศูนย์สอง หมู่บ้านนราวดีซิตี้พาร์ค ตำบลบ้านกรด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีเส้นทางเข้าออกสะดวกมากเลย สอง ช่องทางนะคะ ก็คือเส้นทางสายเอเชีย แล้วก็เส้นทางสายโรจนะนะคะ ทั้งสองออฟฟิศเปิดบริการทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ และหยุดทุกวันจันทร์นะคะ สำนักงานลำลูกกาเปิดให้บริการเนี่ยค่ะ ช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เปิดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา เพื่อรองรับเพื่อนๆหลังเลิกงาน หรือหลังจากการหรือจำกัดเสร็จจากธุรกิจแล้วนี่นะคะ สามารถเข้ามาใช้บริการที่สาขาออฟฟิศของอยุธยาของเราได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจสุขภาพดีและสร้างรายได้ สามารถติดต่อได้ที่หน้าชาเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เก้า เจ็ด แล้วก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยนะคะ มีธุรกิจ World Star ไว้ในครอบครอง เหมือนมีทุนสำรองไว้ในครอบครัวค่ะ